Agile แนวคิดด้านที่2นะคะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรืองานบริการให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อาจารย์สุพจน์ อาจารย์สามนะคะ และไกด์นะคะ ก็จะมาพูดคุยกันต่อค่ะ ถึง Agile แนวคิดการทำงานยุคใหม่นะคะ ในแนวคิดที่2 เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และก็การบริการให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุพจน์ สวัสดีค่ะ อาจารย์สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็EP แรกใช่ไหมคะ แล้วก็มีพูดคุยกันถึงภาพรวมนะคะของ Agile นะคะ แล้วก็ EP ถัดมาแล้วก็พูดถึงตัวแรกนะคะ แนวคิดแรกของ Agile ทางด้านการทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ค่ะ ส่วน EP นี้นะคะ ก็คือเราให้ความสำคัญกับตัว Product นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์งานบริการให้ดีที่สุดนะคะ แทนที่เราจะไปให้ความสำคัญในเรื่องของเอกสาร หรือว่าสิ่งที่ระบุไว้แล้วในเอกสารค่ะ อาจารย์คะ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งการทำงานนะคะ บางครั้งอะค่ะ ไก่ก็จะมีเนาะ อาจจะติดกับ การทำตามเอกสาร หรือว่า เอกสารระบุยังไง ไก่ก็จะพยายามทำตามแบบนั้น แต่ลืมนึกไปค่ะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายอะ สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดอะค่ะ คือการพัฒนา Product เราไม่ได้ต้องการพัฒนาเอกสารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Agile เนี่ยเป็นแนวคิดที่มาช่วยกระตุ้นเราตรงนี้นะคะ ว่า เอ๊ะ จริงๆเราต้องการพัฒนาอะไรอยู่นะนะคะ ก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การบริการ แทนที่จะเป็นการพัฒนาเอกสาร หรือว่าขั้นตอนการทำงานให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงาน Agile แบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับลักษณะ Product หรืองานนะคะ ที่ต้องการความแปลกใหม่นะคะ หรือการต้องการการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะ ให้มีความแปลกใหม่หรือ innovation ในงานค่ะ อาจจะเป็นงานหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราอยากได้ innovation ใหม่ๆ ไม่มีกฎตายตัวในการพัฒนาได้สิ่งนั้นๆค่ะ
อืม
ซึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องมีความ ตระหนักไว้นิดนึงนะคะ ว่างานบางงานนะคะ อาจจะต้องมีการทำตามกฎระเบียบหรือเอกสารนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขความปลอดภัยนะคะ ซึ่งอาจจะต้องfollow หรือทำตามเอกสารนะคะ แทนที่เราจะแบบ innovation ในการที่แบบสมมติแบบดับเพลิง หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นการเสี่ยงนะคะ ต่อชีวิตหรือว่าทรัพย์สินค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งการทำงานตรงนี้นะคะ อีกอันนึงเลยค่ะ ก็คือ ถึงแม้นะคะว่าเราจะเน้นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เน้นในการพัฒนาบริการให้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าเราต้องคงไว้นะคะ ซึ่งความสมดุลนิดนึง ไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์นู้นนั้นนี้ แต่เราลืมเป้าหมายของเราไป จนกระทั่งเราปรับเปลี่ยนความคิดอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งเราลืมไปเลยว่า เอ๊ะ เรากำลังจะพัฒนาอะไรอยู่นะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราต้องมีโฟกัสนะคะ ร่วมกันนะคะ ให้มันกระชับมากขึ้น ถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้แกก็เคยคุยเล่นกับสามเนาะสามก็บอกว่า ซึ่งอีกอันนึงเลยเนี่ยที่สำคัญของ Agile นะคะ ก็คือ บางครั้งเนี่ยเราคิดอย่างเดียว จำได้ไหมสามที่เราเคยคุยกันว่าเฮ้ยเราคิดอย่างเดียวเลยคิดอย่างเดียวแล้วกลายเป็นว่าเราได้ทำไหม แล้วเราจะพัฒนา Product ยังไงล่ะจากความคิดหรอค่ะสามได้เสริมตรงนี้ได้เลยค่ะ
สำมองว่า Agile เป็นแนวคิดเนาะที่ช่วยให้เราปรับโฟกัสให้มันตอบโจทย์กับยุคสมัยว่าอย่างนี้ละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราโฟกัสที่เป้าหมายเนี่ยค่ะอย่างที่อาจารย์ไกด์บอกว่าพอมันเป็น บางทีเราแต่เดิมเราอาจจะโฟกัสที่กระบวนการขั้นตอนระเบียบต่างๆ ซึ่งโอ้กว่างานจะเสร็จเนี่ยไม่ทันการละ พอเราย้ายโฟกัสเนี่ยบางที เราอาจจะโฟกัสที่มันมากไป อย่างเช่นคิดหาวิธีเนาะว่าทำยังไงที่จะได้วิธีที่เร็วที่สุด เพราะอาจารย์บอกว่าต้องคล่องตัวนะ ต้องเร็วนะ เพราะฉะนั้นเอาละฉันหาวิธีที่เร็วที่สุดก่อน ทีนี้เนี่ยค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยเนาะว่าวิธีไหนมันจะเร็วที่สุดจนกว่าเราจะได้ลอง ซึ่งการลองเนี่ยค่ะ บางทีมันไม่ได้ต้องประสบความสำเร็จตลอดเวลาเนาะสามมองว่าแนวคิด Agile คือแนวคิดที่เน้นการเรียนรู้และการพัฒนา
อืม
แล้วเพื่อที่เราจะหาวิธีการที่มันเร็วที่สุดอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งถ้าเกิดว่าเราหาจากกระบวนการคิดเนี่ยบางที ตามหลักคิด Agile เลยค่ะ คือเราต้องลองค่ะ ลองแล้วให้ feedback ลองแล้วให้ feedback ลองแล้วให้ feedback ตราบใดที่เรายังไม่ลองเนี่ยค่ะ เราจะไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเป็นยังไง และเราจะไม่สามารถพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอนุญาตให้ตัวเองได้ลองผิดลองถูก ได้ประสบทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวเนี่ย มันคือการพัฒนาตัวเองตามแนวคิด Agile ตามที่แท้จริงเลยค่ะ
อืมเห็นด้วยเลยครับคือตอนที่อาจารย์เนี่ยจะเป็นตัวที่ออกมาบอกเป็นแนวคิดแรกๆเลยฮะที่เรื่องเรียนรู้จากความล้มเหลวเรียนรู้จากความผิดพลาดนะฮะก็คือเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคือแต่ก่อนนี้มันอาจจะเป็นแนวคิดที่ตีกรอบว่าเราผิดพลาดไม่ได้เราจะทำให้มัน ผิดน้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดออกไปในสิ่งใหม่ๆใช่ไหมฮะ ก็จะเป็นตัวเหมือนกับเป็นการบล็อกตัวเองนะครับว่าเราไม่กล้าที่จะไปทำสิ่งใหม่ๆเพราะว่าเรากลัวความผิดพลาดแต่ถ้าเกิดเราเปิดแนวมุมมองใหม่ว่าเราจะเรียนรู้จากการผิดพลาดเราก็จะกล้าที่จะลองอย่างที่อาจารย์สามอาจารย์ไกด์ได้พูดถึงเลยครับว่าเป็นเรื่องของการที่ได้ลองทำได้รับ feedback มานะครับแต่ที่อาจารย์ไกด์ก็พูดถึงเหมือนกันว่ามันก็ต้องมี balance ใช่ไหมครับว่าในบางส่วนขององค์กรเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของมาตรฐานเรื่องของ วิธีการดำเนินงานที่เขาใส่ไว้มันเป็นกฎระเบียบอย่างเงี้ยเราก็ต้องดำเนินตามกฎระเบียบนั้นไปแต่ว่าอีกมุมหนึ่งอันไหนที่มันสามารถที่จะปรับออกมาโดยใช้แนวคิด Agile ไปช่วย เสริมให้เกิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์บริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นใช่ไหมฮะเรื่องของ time to market ที่เร็วขึ้นไม่งั้นกว่าเราจะทำเสร็จคู่แข่งก็ทำออกไปแล้วอย่างเงี้ยฮะถ้าเราโมแต่ ยึดติดกับกระบวนการมากเกินไปอย่างเงี้ยครับ
ได้เลยค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ การทำ Agile แบบนี้ก็คือเราเน้นที่การพัฒนา Product นะคะ เน้นที่การพัฒนางานบริการของเราให้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งการก้าวผ่านข้ามความเรียกอะไรความเคยชินแบบเดิมที่เราทำงานตามเอกสาร หรือแม้กระทั่ง comfort zone ของเรา แล้วเราไม่กล้าที่จะก้าวผ่านความกลัว และการที่จะเรียนรู้ใหม่ ยอมให้มันเกิด error หรือความผิดพลาดขึ้น แล้วเราเรียนรู้จากตรงนั้นแล้วพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตัว Agile เนี่ยมาให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆว่าโอเคนะในการเรียนรู้ แต่การเรียนรู้นั้นต้องต่อยอดได้ ไม่ใช่แบบพลาดเสร็จแล้วก็ไม่เรียนรู้อะไรจากนั้น แล้วก็พลาดซ้ำๆอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย Agile เนี่ยก็เป็นอันนึงนะคะที่มาช่วยให้แนวคิดของเรานะคะว่าเอ้ยอย่าติดที่เอกสาร อย่าติดที่ comfort zone ของตัวเอง แต่ว่า ให้ลองทำเลย ลองทำและเรียนรู้และรักษาสมดุลของมันให้ดีค่ะ โอเคค่ะ สำหรับส่วนนี้มีใครอยากเพิ่มเติมอะไรไหมเอ่ย ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวก็พบกับเรา3คนต่อนะคะ ในแนวคิดที่3นะคะ คือ Agile ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องลูกค้าให้มีส่วนร่วมนะคะ ในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ และก็รวมถึงบริการค่ะ ส่วน EP นี้เรา3คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ